ผมต้องมีหลักประกันหน่อย ผมจะเอาเพชรกลับไปกับผม เอาเพชรมา
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่
พี่พงษ์ไป
เพนอยู่ไหน ผมถามว่าเพนอยู่ไหน
น้าก็ไม่รู้เหมือนกันแหละก็ตามหาอยู่เนี่ยแหละ
แล้วไม่คิดจะบอกผมสักคำเลยเหรอ
น้า ไม่อยากให้พ่อพงเป็นห่วงน่ะอีกอย่างคนอย่างยายเพนน่ะมันจะหนีไปไหนไกลเดี๋ยวมันก็สมซานกลับมา
แล้วมันจะเหลืออะไรให้ผม
แล้วเธอจะเอาไง ยกเลิกเลยดีไหม
ลุง พูดแบบนี้หมายความว่าไง จะเบี้ยวเหรอ ผมจ่ายไปเยอะนะ
แล้ว
ตาพงใจเย็นๆนะน้าสัญญานะน้าไม่เบี้ยวแน่นอนน้าจะไปตามยายเพนให้กลับมาทันวันงานแน่นอน
แล้วถ้าน้องเพนกลับมาแล้วไม่ยอมแต่งงานกับผมแล้วก็หนีไปอีก ตามกันไปตามกันมาแบบเนี้ย มันเสียเวลา
เราจะเอาไงเล่าฮะ
ผมว่านะ ผมต้องมีหลักประกันหน่อย ผมจะเอาเพชรกลับไปกับผม
ไม่ได้นะ
เอาเพชรมา
จับพี่
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่
พี่พงษ์ปล่อยนะแล้วเหรอ
ตอนนี้เธอแต่งงานกับเพนแล้วนะเธอทำอย่างนี้กับเพนไม่ได้นะ
แล้วเพนอยู่ให้แต่งหรือเปล่า ฮะ วิธีนี้แหละจะเป็นวิธีที่ทำให้เพนกลับมาแต่งงานกับผม เพนน่ะรักเพชรมาก ถ้ารู้ว่าพี่สาวเขาต้องยอมเสียสละมาแต่งงานแทนน้อง ถ้าเพนรู้ข่าวต้องรีบกลับมาแน่ ไม่ต้องตามให้เสียเวลา
เธอก็ปล่อยข่าวไปสิแล้วทิ้งเพชรให้อยู่ที่นี่
ไม่ได้ ทำแบบนั้นแล้วใครจะเชื่อ ลุงกับน้าออนไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถ้าเพนกลับมาแต่งงานกับผม ผมคืนเพชรให้ทันที แต่ถ้าเพนไม่กลับมา ค่อยกลับมาคุยเรื่องเพชรอีกที ไปเว้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่
ไม่ได้เว้ย
ฉันไม่แต่งกับแกหรอกไอ้บ้า
ปล่อยลูกกูปล่อยลูกกู ใจเพชร
โอ๊ย
พ่อเพชรไม่ไปกับมันนะ พ่อช่วยเพชรด้วยนะ
ทำไมมันพูดยากพูดเย็นจังวะ
ลูกกูต้องอยู่ที่นี่กูโมอย่าบ้านกูเดี๋ยวนี้ไป
ผมกลับแน่ แต่ผมจะเอาเพชรกลับไปด้วย
กูไม่ยอม
เอ้ย โอ้ย
อย่าทำอะไรพ่อฉันนะ
เอ้ย ผมจะถือว่าลุงกำลังจะเป็นพ่อตาผมนะ ผมจะไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้
ปล่อยลูกกู
แต่ทำไม่หยุด แล้วผมพลั้งมือทำอะไรลงไป จะหาว่าลูกเขยคนนี้ไม่เตือนไม่ได้นะ ไปเว้ย
เดี๋ยวก่อนตาพงนะขอร้องนะตาพง
ใจเพชร
ตาพงตาพง
โอ้ย ไป
ช่วยด้วย
ตาพง
คุณเพชรเป็นอะไรคะ
ตาพง ตาพง ตาพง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 อย่าเอายายเพชรไปเลยนะนะขอร้องนะ
ไม่
แม่ช่วยเพชรด้วยไป
โอ้ยโอ้ย
ไป
ไป
พี่
จับมัน มึงอย่าเสือก
ตาพงตาพง นะสัญญานะนะจะไปตามยายเพนกลับมาให้ทันนะ
ไปทำตามที่พูดให้ได้ก่อน ถ้าทำไม่ได้ผมจะเปลี่ยนตัวเจ้าสาวเป็นเพชรแทน ไปเว้ย
แม่เพชรไม่แต่งกับมันนะ
ไปลงกัน
โอ้ย
คุณโอ๊ต คุณโอ๊ตคุณโอ๊ตค่ะ คุณโอ๊ต คุณโอ๊ต
เพชร เพชร ยายเพชร เพชร ยายเพชร เพชร ยายเพชร